แก้อาการสะบักจมนะครับ เคยทำคลิปไว้เยอะแล้วนะครับ แต่วันนี้มาทำให้ดูอีกทีหนึ่ง เวลาจะแก้อาการสะบักจมแบบง่ายๆ และเร่งด่วนนะครับ ให้เราประสานมือแบบนี้ นี่ประสานมือแบบนี้ แล้วก้มครับ อ่า จะได้ยินเสียงดังกรึกอะไรบางเนี้ย เวลาเราก้มนะฮะ จะมีเสียงลมในข้อต่อของสะบักเนี่ยดังกรึบเลยนะครับ เนี่ยให้ทำประมาณค้างไว้สิบวินาที แล้วก็ยืดขึ้น สังเกตไหมว่ามือทำยังไงนะครับ มือเอามาประสานเสร็จข้างหลังอย่างนี้ ทำตามนะ ประสานกันเสร็จปุ๊บ แล้วก็บิดลงหน่อย บิดหงายอย่างนี้ อ่า ไม่ใช่บิดหงาย บิดคว่ำสิ เออ บิดคว่ำนะครับ แล้วก็ก้มนะฮะ ก้มศีรษะ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการแก้สะบักจมแบบง่ายๆ จากนั้นให้เราทำแบบนี้ นี่นะครับ เอามันเหมือนแบบกากบาท แล้วก็เชิดไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ทิ้งข้อศอกลงมา หมุนนะครับ มันก็จะได้ยินเสียงกึกกักกึกกักกึกกักที่กล้ามเนื้อสะบักด้านหลังก็จะได้ผลดีเลยทีเดียวนะครับ ได้ผลดีเลยทีเดียว แนะนำให้ลองทำสองท่านี้นะครับ เนี่ยทำแค่นี้นะครับ แล้วก็หมุนสะบักแบบนี้ ทำบ่อยๆนะครับ ระหว่างที่กำลังนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ไปนานๆ เพราะว่าคุณอาจจะมีอาการปวดแล้วมันก็สะสม พอสะสมไปนานๆ ก็จะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้ สุดท้ายเสียเงินมานวด เสียเงินมากายภาพ ลองทำแบบนี้ดูช่วยชะลออาการปวดได้ดีเลยทีเดียว อ่ะ ด้วยความปรารถนาดีครับ จากหมอหนึ่งครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย